1 2ถ้าได้ชื่อจัดมากล่องได้นะโลโก้ชื่อ
Go on G.
สวัสดีค่ะทุกคนเราอยู่กับรายการ YOUNG MA TOY และนี่คือมุกนะคะ ก็รายการ YOUNG MA TOY เนี่ยเป็นรายการที่จะพาทุกคนไปรู้จักกับวงการอาร์ตทอยของสะสมงานอาร์ตต่างๆ ให้มากขึ้น แล้วก็จะพาทุกคนไปรู้จักกับนักสะสมแล้วก็ศิลปินต่างๆด้วย และใน EP แรกในวันนี้ของที่เราได้มานะคะ ก็มาจากงาน Wonder Festival Bangkok ค่ะ ซึ่งงาน Wonder Festival เนี่ยเป็นงานที่ก่อตั้งขึ้นครั้งแรกที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ คือเขาก่อตั้งขึ้นโดยบริษัทของเล่นที่ญี่ปุ่น แล้วก็มีมาเรื่อยๆจนถึงทุกวันนี้ ซึ่งปีแรกเนี่ยเขาจัดตั้งแต่แบบโหช่วงปี 80 แล้ว 1980 ครั้งนี้เนี่ยครั้งที่ 2 ของประเทศไทยที่เขามาจัดนะคะ ในงาน Wonder Festival เนี่ยก็จะมีแบบของเล่นประเภทต่างๆ รวม Pop Culture เอาไว้หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสายแบบ figure อนิเมะอะไรต่างๆ รวมไปถึงอาร์ตทอยด้วย เราก็ได้ไปงาน Wonder Festival มาตั้งแต่วันแรกเลย ซึ่งเขาจัดกันวันที่ 3-4 สิงหาคมนะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวมุกจะเอาของเล่นที่ซื้อมาก็ไม่มากไม่น้อยเอามาอวดให้ทุกคนดูว่าเราได้อะไรมาจากงาน Wonder Festival บ้าง ของชิ้นแรกนะที่เราได้มาจากงาน Wonder Festival ก็คือ นี่เลย ใครรู้จักตัวนี้บ้าง ตัวนี้นะคะก็คือน้องออสวอลเราได้มาจากบูธของ Art Talks Group ซึ่ง Art Talks Group เนี่ยเขาก็เป็นกลุ่มที่รวบรวมศิลปินไว้หลายๆคนมากมายศิลปินดังๆต่างๆ เช่นฟิลิปโคเบิร์ตนะคะที่ทำตัว Lobster หรือว่า Mr. Doodle นะคะที่เป็นแบบศิลปินวาดรูปแบบวาดรูปเล่นอะไรเงี้ย แล้วก็ มีคุณทาคุมะฟูจิสกิด้วย แล้วก็ต่างๆมากมายศิลปินดังๆ คือเขารวบรวมมาเยอะมาก ในวันนี้เนี่ยคือเราได้น้องออสบอลมาเพราะว่ามันเป็นครบรอบ 100 ปีดิสนีย์ หลายๆคนน่าจะรู้จักแล้วก็น่าจะมีหลายคนที่ไม่รู้จักออสวอลนะคะ ออสวอลคือกระต่ายที่มันเป็นแบบเป็นกระต่ายโชคดีเป็น Lucky Rabbit น้องเป็น character ตัวแรกๆของดิสนีย์เลยนะทุกคน ซึ่งตอนแรกเนี่ยดิสนีย์เขาทำไปตัวนี้ร่วมกับ Universal แล้วเขาก็ดังมากแบบเป็นซีรีส์อะไรเงี้ย คือประสบความสำเร็จมากๆ แต่ว่าช่วงนั้นเนี่ยดิสนีย์ยังไม่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องลิขสิทธิ์มากนะก็เลยตกไปเป็นของ Universal เรียบร้อย หลังจากนั้นดิสนีย์ก็เลยปั้นมิกกี้เมาส์ขึ้นมาแทนที่น้องออสวอลแล้วออสวอลก็ได้ค่อยๆสูญสลายหายไปตามกาลเวลานะทุกคน ซึ่งอันเนี้ยพอมันครบ100 ปีอ่ะเขาก็ได้เอาน้องกลับมา แล้วก็ตัวเนี้ยเป็นโปรเจกต์ของ Art Talks Group ก็คือเป็นแบรนด์ลูกของ Art Talk Group ก็คือ App Plus นั่นเอง เขาก็ทำเจ้าตัวนี้ขึ้นมา เดี๋ยวเราจะมาเปิดให้ดูกันว่าข้างในเป็นยังไง เราจะมาเปิดกล่องกัน อันนี้คือแบบชอบมากเพราะว่าจริงๆ คือเขามีเป็นตุ๊กตาของออสวอลด้วย ซึ่งอันเนี้ยข้างในอ่ะเขาเป็นวัสดุที่รีไซเคิลจากตุ๊กตาตัวนั้นมาอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวมาลุ้นกันว่า ที่บอกว่ารีไซเคิลเนี่ยคือเขารีไซเคิลยังไง โหแบบห่อมาแบบแน่นหนามาก จะเปิดแล้วนะ โอ้ย มา 1 2 3นะทุกคน เราจะให้ดูกัน 1 2 3 มาแล้วน้องกระต่ายออสวอลของเรานะทุกคน ตรงเนี้ยที่มุกบอกว่ามันเป็นของรีไซเคิลอ่ะก็คือถ้าสังเกตดีๆเนี่ยข้างในอ่ะเขาจะเป็นผ้าที่เหมือนเป็นเศษผ้าจากการทำตุ๊กตาออสวอลอีกตัวหนึ่งแล้วเขาก็ใช้เศษผ้าพวกนี้มารีไซเคิลเป็นไส้ของไอตัวนี้ ซึ่งมุกมองว่ามันเป็นการรีไซเคิลที่ดีแล้วมันก็ออกมา work มากมันน่ารักมาก คือตอนเห็นอะมุกรู้สึกชอบตัวนี้มากกว่าตัวที่เป็นตุ๊กตาซะอีก อันนี้วัสดุข้างนอกเขาทำมาจาก soft vinyl ก็จะแบบบีบๆได้อย่างนี้นะ นี่เป็นอย่างนี้เลยเป็นใสๆ แล้วก็ข้างในก็จะเห็น ผ้ายีนชัดๆเลย ข้างหน้ามีเขียนไว้ด้วยว่าดิสนีย์100 ปีทุกคน นี่ ส่วนข้างหลังก็จะมีเขียนไว้ Disney Oswald the Lucky Rabbit นะ แล้วก็จะมีนี่มี Artox Group ด้วย Produced by Cosby นี่น่ารักมากเนี่ยใต้เท้ามีไหมอ่ะไม่มีแล้วล่ะ ตรงเนี้ยผ้าที่เขาใส่มาเขาจะแบ่งส่วนไว้ด้วยนะ ก็คือเป็น part ของช่วงตัวกับแขน แล้วก็เป็นช่วงเท้าเนี่ย ผ้าที่อยู่ในเท้าเนี่ยจะแน่นมาก แล้วก็เนี่ยคว่ำแล้วมันก็จะไม่หลุดออกมาจากตรงส่วนที่เป็นเท้าเลยส่วนที่เป็นตัวก็จะรวมกันอยู่ตรงนี้ ไม่ออกมาที่หัวเหมือนกัน เราลองพยายามเขย่าแล้ว น้องก็คือไม่ออกมา นี่ ดิสนีย์100 ปีทั้งทีเนี่ย เราได้น้องออสวอลมาแล้วเนี่ย ตัวที่เราจะขาดไปอีกตัวหนึ่งไม่ได้อย่างแน่นอน ก็จะต้องเป็นมิกกี้เมาส์อย่างแน่นอน ซึ่งอันนี้เราก็ได้มาจากบูธ Art Talks Group อีกเหมือนกัน หลายคนอาจจะสงสัยว่า เฮ้ย ข้างหน้าทำไมมันเขียนว่า Mr. Doodle ทุกคนน่าจะเคยได้ยินชื่อ Mr. Doodle ผ่านตากันมาบ้างแล้ว ซึ่งเขาแบบโด่งดังมากๆ แล้วก็เป็นไวรัลมากๆ แม้แต่ในหมู่คนที่แบบว่าไม่ได้สนใจงานศิลปะงานอาร์ตอะไรก็ตาม ก็จะต้องรู้จักเขากันบ้างหลายหลายคนก็น่าจะชื่นชอบเขาผ่านแบบว่าคลิปที่เขาทำนั้น Mr. Doodle คือเขาเป็นศิลปินที่เขาชอบวาดรูปมากๆ แล้วเขาก็จะแบบเขาสามารถวาดรูปไปแบบว่าได้อย่างอิสระ หลายคนน่าจะเคยเห็นคลิปที่เขาวาดรูปไปทั่วทั้งห้อง ซึ่งแบบการ doodle มันก็คือการวาดรูปตามใจเราอิสระมากๆอะไรเงี้ยเราเปิดกันมาแล้ว อันนี้ก็จะเป็น อันนี้เป็น Verify แล้วก็มีเฮ้ยมีถุงมือมาให้ด้วยเหรอ เขามีถุงมือมาให้เราก็ใส่เลยแล้วกัน คือเขาคงอยากจะให้เราแบบจับมันอย่างระมัดระวังสุดๆ อ่ะใส่ถุงมือแล้วนะ มาแล้ว ตัวใหญ่เนาะตัวใหญ่แบบใหญ่อะมาจะเปิดให้ดูกันแล้วนะจ๊ะทุกคน ทะเด เป็นยังไงน่ารักไหมเดี๋ยวเราจะแกะน้องออกมาจากถุงกันก่อน โหสวยมาก สวยมากๆอ่ะนี่ก็คือน้อง Snow Angel Mickey นะจ๊ะทุกคนจากค่าย Art Talks เหมือนเดิมทำร่วมกับ Mr. Doodle ผู้เป็นที่รักของพวกเรา เดี๋ยวเราจะให้ดู detail ของน้องตัวนี้เนี่ยมีอะไรบ้าง วัสดุของน้องอ่ะคือเขาทำมาจากพลาสติกนะ ทั้งน่าจะทั้งตัวเลยทั้งรวมทั้งแบบตรงมือที่เป็นลายแล้วก็อะไรต่างๆทั้งหมด แล้วก็ตามมือตามอะไรพวกนี้คือเป็นลายจาก Mr. Doodle ทั้งหมดเลยคือหลายๆคนน่าจะแบบว่าเคยเห็นแหละที่ Mr. Doodle เขาวาดลงบนสิ่งของต่างๆอะไรเงี้ย อันนี้ก็คือลงมาอยู่บนมือบนหูบนเท้าของน้องมิกกี้ ส่วนหัวตรงตัวอะไรพวกนี้ก็จะเป็นพลาสติกใสๆนะ แต่ว่ารวมๆคือเป็นพลาสติกทั้งหมด ซึ่งตามมือตามหูทั้งหลายที่เป็นลายของ Mr. Doodle อ่ะก็จะเป็นแบบผิวจะเป็น matte นะทุกคน นี่ข้างหลังก็เป็นลายเหมือนกันเป็นแบบเดียวกันเลย เขาก็ทำเป็นพลาสติกแยกชิ้นกันมาหมดเลยนะแยกหลายส่วนพอสมควรก็จะมีแบบส่วนหัวส่วนหู แขนตัวเนี่ยจะแยกกันหมดเลย มือนี่คือจะแยกหมดทุกส่วน แต่ว่าขากับเท้าเนี่ยจะเป็นชิ้นเดียวกัน นี่ น้องมีขาสี่ข้างก็คือเขาจะแยกเป็นสองส่วนหมดเลย ส่วนข้างในอ่ะก็จะเป็นแบบเป็นลูกบอลพลาสติกแบบเนี้ยซึ่งน้องจะไม่ไหลออกมาที่หัวนะ จะอยู่แค่ในตัวแล้วก็ตรงแขนเท่านั้น นี่มีหางของมิกกี้อยู่ตรงนี้ด้วย รวมๆคือรู้สึกว่าชิ้นเนี้ยมันน่ารักมากแล้วก็เป็นของแต่งบ้านที่แบบที่ดีอ่ะรู้สึกว่าวางไว้ในบ้านอ่ะมันช่วยให้บ้านดูเต็มขึ้นเป็น art toy ที่รู้สึกว่าคุ้มค่าแถมยังแบบ collab กับ Mr. Doodle ด้วยอะไรเงี้ยซึ่งหลายๆคนน่าจะชอบกันอยู่แล้ว ก็ถือว่าเนี้ยประมาณนึงแต่มูคิดว่ายังมีจุดบกพร่องบางส่วนอย่างเช่นแบบอันเนี้ยคือก็มีแบบสีซีดๆบ้างอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าลายของ Mr. Doodle อ่ะบางส่วนอ่ะก็จะถูกยืดนิดนึงอย่างแบบตรงที่เป็นจุดที่เป็นโค้งๆเงี้ยคือด้วยความที่ Mr. Doodle เขาไม่ได้แบบมาวาดบนตัวเลย มันก็อาจจะมีส่วนที่แบบว่าเขาวาดบนแบบพื้นผิวที่มันเรียบแล้วพอเอามาทำให้มันยืดอย่างเงี้ยมันก็จะมีแบบรอยต่อที่ไม่สวยนิดนึงรวมถึงตรงเนี้ยที่เป็น2 part อันเนี้ยมุกคิดว่าถ้าเกิดว่ามันต่อกันได้เลยจะสวยกว่านี้มันแต่อันเนี้ยก็คือเขาทำแบ่งแยกส่วนกันมา แต่ว่าภาพรวมก็ถือว่ายังเป็นของที่น่ารักแล้วก็คุ้มอยู่นะ ข้างล่างเขาก็จะมีปั๊มชื่อไว้ ฝั่งหนึ่งจะเป็นดิสนีย์แล้วก็อีกฝั่งก็จะเป็น Mr. Doodle แล้วก็ App Plus ที่เป็นแบรนด์ของ Artox Group และนี่ก็คือของเล่น 2 ชิ้นที่เราได้มาจาก Artox Group นะจ๊ะทุกคน จริงๆยังมีของที่มุกอยากได้จาก Artox Group อีกบางอย่างก็คือผลงานของคุณทาคุมะฟูจิซากินะ ก็คือตัวน้องโมกอลแต่ว่าไปถึงก็คือ หมดหลายตัวเลยเราก็เลยไม่ได้มา แล้วก็จะมีบางตัวที่น่าสนใจก็จะเป็นตัว soft vinyl เป็นโซฟูบิที่ทำมาพิเศษสำหรับ Bangkok เลย แต่ว่าก็จัดเป็น 2 ตัวนี้มานะจ๊ะ แล้วต่อไปนะคะก็เป็นตาของศิลปินคนโปรดของมุกนะคะ มุกไปงานนี้คือแบบพุ่งตรงไปที่บูธนี้เลยนะคะ ซึ่งผลงานของเขาก็คือคุณชอนนะคะ หรือคุณเฉินเทียนอยู่นะคะ ชื่อภาษาจีนของเขา ซึ่งเราอาจจะอ่านผิดอ่านถูกยังไงไม่แน่ใจ งานของเขาเนี่ยก็คือ Uncle Belly นะคะ หลายๆคนที่เล่นไอจง IG อะไรเงี้ย ก็น่าจะเคยได้เห็นเขายิง ad ใส่บ้างแหละ ผ่านตรงผ่านตากันบ้าง ซึ่งเราก็เห็นบ่อยมาก แล้วเราก็คือน้ำลายสออยากได้ผลงานของเขามานานมากแล้วตั้งแต่ตัวแรกๆที่เขาทำเลยนะ ซึ่งวันนี้เราก็ได้จัดมาตัวหนึ่ง ซึ่งจริงๆเขาเอามาขายทั้งหมด 3 ตัวนะในงานนี้ แต่ว่าเราก็เลือกตัวที่เราชอบที่สุดมาจริงๆอยากได้ทั้งหมดเลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในเป็นยังไง แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นกล่องของเขานะ ซึ่งมุกว่ากล่องเขาน่ารักมาก แล้วก็เราสามารถแบบใช้เป็นตั้งโชว์ในบ้านได้เลย คือเขาน่ารักตั้งแต่กล่องแล้ว ซึ่งจริงๆแล้วในงานเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีมาขายแค่ของเล่นนะ เขามีโปสเตอร์ มีสิ่งของต่างๆมากมายมาด้วย อันนี้ก็จะเป็น โปสการ์ดที่เป็นเหมือนใบ cer ของเขานะ แล้วก็มีแบบมีเขียนมีไซน์อะไรมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็บอก edition ที่เราได้รับโหยหอมอะ ชอบมากชอบกลิ่นแบบชอบกลิ่นสีใหม่เหม็นๆอย่างนี้มากรู้สึกแบบดมแล้วมันฟินอะคือมันแบบมันเป็นกลิ่นเหม็นที่เรารู้สึกหอมอะ <laughs> เดี๋ยวเอาของตัวของออกมาก่อนแล้วก็เดี๋ยวเรามาให้ดูกันนะ คือจริงๆอะตอนที่เขามาขายเนี่ยเราก็ได้พูดคุยกับเขาพอสมควรแต่เราก็พอรู้มาบ้างแล้วว่าผลงานของเขาเนี่ยที่ชื่อว่า Uncle Belly นี่เป็นคุณลุงเปิดพุงอย่างเงี้ยคือเขาได้แรงบันดาลใจมาจากคุณลุงแบบในประเทศจีนนะคือเขาเป็นคนจีนใช่ไหมคุณลุงซึ่งคุณลุงชาวบ้านในประเทศจีนเนี่ยเวลาเขาร้อนๆอ่ะเขาจะชอบเปิดเสื้อขึ้นมาคือเปิดเห็นพุงขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยเป็นพุงกลมๆอย่างของบ้านเราอะถ้าเกิดว่าแบบคนที่ร้อนอะเขาก็จะถอดเสื้อไปเลยแต่ว่าสไตล์ของคุณลุงคนจีนเขาชอบเปิดพุงสุดเซ็กซี่กันขึ้นมานะอันนี้ก็เลยเป็นแรงบันดาลใจของเขาแล้วก็ตัวคุณชอนเนี่ยเขาก็ชอบเล่นสเก็ตอยู่แล้วด้วยเขาก็เลยเอามาผสมผสานกันเป็น character ของเขาขึ้นมาซึ่งก็ได้รับความนิยมมากเดี๋ยวเราจะให้ดูว่าวัสดุของตัวนี้มันเป็นยังไงคือทำมาจากเรซินนะทุกคนคือแบบเรารู้สึกว่าวัสดุมันดีมากไม่ค่อยจะได้เห็นงานที่วัสดุแบบดีขนาดเนี้ยเราจับแล้วมันฟินมากคือทุกส่วนคือเงาแวบไปหมดเลยสวยแบบสวยมากแล้วก็มุกว่าตัวมันใหญ่มากคือตั้งในบ้านอะเรารู้สึกว่า มันแบบมันช่วยให้บ้านดูเต็มง่ายขึ้นรวมถึงส่วนที่มุกชอบอะคืออันเนี้ยมุกว่าเขาผสมผสานความ street กับความมินิมอลแล้วก็แอบหานิดนึงได้เข้ากันลงตัวพอดิบพอดีเลยมันเลยแบบรู้สึกว่าเป็นของที่ตั้งบ้านใครก็ได้หมดเลยจะแต่งบ้านแบบไหนอะก็วางสิ่งนี้ลงไปได้คือวัสดุแบบดีดีมากจริงๆมันดูพรีเมียมอะดูไกลๆอะบางคนอาจจะนึกว่าเป็นเซรามิกได้เลยนะแล้วก็ข้างในเนี้ยเขาก็จะมีแบบว่าเนี่ยเป็นให้ติดกันอย่างนี้ข้างในเป็นแม่เหล็กเนี่ยเดี๋ยวให้ทุกคนดูว่ามันกรึบขนาดไหนนะ1 2เป็นไง คือแบบ มันติดกันแบบ นี่ ป๊อกนี่เป็นไง ซึ่งตรงเนี้ยเขาก็คือเซ็นมาให้เราเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็บอก edition ว่าเราได้ตัวที่เท่าไหร่ อันนี้ของเราได้เป็นตัวที่ 87 รู้สึกชอบตัวนี้มากๆเลย ซึ่งจริงๆมีตัวที่มุกอยากได้มากกว่านี้อีกก็คือจะเป็นตัวที่เป็นตัวแรกของเขาเลย ซึ่งจะเป็นท่าแบบว่าคุณลุงเนี่ยยืนเหมือนกำลังจะ drop สเก็ตบอร์ด ก็คือท่ามันจะเป็นแบบประมาณนี้ เนี่ยเป็นท่าอย่างนี้ ซึ่งตัวที่เข้ามาขายมีทั้งหมด 3 ตัว อีกตัวหนึ่งก็อยากได้อีกเหมือนกัน เนื่องจากเราเป็น surfer นะเขาก็จะมีเป็นตัวที่เป็นคุณลุงยืนถือ surf อยู่อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่เขาเพิ่งเอามาขายที่ประเทศไทยโดยเฉพาะเลย ก็คือจะเป็นตัวคุณลุงคนนี้ยืนกับน้องหมาอยู่ข้างๆ ซึ่งก็ น่ารักเหมือนกันมุกชอบ เนี่ยเวลาเอามาตั้งก็จะได้แบบนี้เลย อันเนี้ยมุกรู้สึกว่ามันแบบคุ้มราคาคุ้มราคามาก คือตัวเนี้ยสูงประมาณแบบ25 เซนเลยนะ คืออีกนิดนึงจะฟุตนึงแล้วอะแล้วก็แบบตัวเนี้ยคือได้มาในราคา 5,500 บาท ซึ่งเรารู้สึกว่ามันคุ้มอะมันแบบมันไม่แพงเลยเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้มา หอม <laughs> ชอบ นะคะ ซึ่งอันเนี้ยเขาก็ผลิตมาทั้งหมด 200 ชิ้นนะทุกคน แล้วก็น่าจะเหลืออีกแค่นิดเดียวแหละ เพราะว่าคอลเลกชันก่อนๆของเขาก็คือหมดไปเรียบร้อยแล้ว แล้วนอกเหนือจากนี้เราก็ได้ไปคุยกับเขามาพูดถึงแรงบันดาลใจอะไรต่างๆของเขาก็ได้รู้ว่าเขาเป็น skater ตั้งแต่อายุ 14 เลยนะทุกคน คือแบบอันนี้คือทำด้วย passion ของศิลปินแบบสุดๆ อันนี้เสร็จแล้วเราก็ไปดูที่บูธต่อไปกันบ้างว่าเราได้ตัวอะไรอีกต่อไปนะคะก็จะเป็นงานของศิลปินที่ก่อนอันนี้ไม่เคยรู้จักเลยแต่เพิ่นเราไปเดินไปเจอเขาเลยที่บูธเนี่ยแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยงานมันน่ารักดีอยากจะแบบอุดหนุนศิลปินที่ยังแบบว่าไม่ได้ดังโด่งดังมาก นี่ก็คือน้อง Panda Planet นะคะ จากศิลปินคือคุณเดวิดเขาเป็นคนจีน อ่ะเราจะเปิดให้ดูกันว่าเป็นยังไงบ้างโอ้ยกล่องเขาเท่เนาะกล่องเขาเป็นแบบลาย camo แล้วก็เป็นหมีแพนด้า นี่ ข้างในก็จะมีแบบว่าเป็นการ์ดมา คือจริงๆ2ตัวนี้เขาขายแยกกันนะ แต่ว่าเราซื้อมาทั้ง2ตัวเลย เพราะว่าเขาวางไว้ข้างกัน แล้วจริงๆคือเขาก็ประมาณว่าทำมาคู่กันเนี่ยแหละ เลยจัดมาให้ครบเลย เดี๋ยวเราจะให้ดูกันว่าข้างในเป็นยังไง นี่เลย ตัวนี้ก็คือเป็นน้อง Panda Planet แล้วก็อันนี้คือเป็นหมาวิทยุของ Panda Planet นะ ชื่อว่า Dobot ก็คือเขาเล่นคำจาก Dog กับ Robot รวมกันอะไรประมาณนี้ ซึ่งเขาก็เซ็นมาให้เราเรียบร้อยแล้ว เขาเป็นศิลปินที่แบบว่า เหมือนเขาเพิ่งทำมาได้ไม่นานเพิ่งสตาร์ทเลยแล้วเราก็อยากจะอุดหนุนเขาดูอะไรเงี้ยคือเขามี passion ในการทำมากๆเลยนะคือไอตัวเจ้า Panda Planet เนี่ยเขาบอกว่าเขาเลือกที่จะทำ Panda เนี่ยเพราะว่าเขามาจากประเทศจีนแล้วเขาก็แบบอยากจะใช้สัตว์ที่เหมือนเป็นสัญลักษณ์ของประเทศเขาอะไรเงี้ยเราก็เลยอุดหนุนเขามา2ตัวนะจ๊ะแล้วก็นอกจากตัวน้องแพนด้าเนี่ยคือเขามีสร้อยมาด้วยนะนี่ฮิปฮอปมาก เนี่ยล่ะเราใส่ให้ก่อน นี่ เป็นงี้ เจ้าไอตัวหุ่นยนต์อันเนี้ยคือเหมือนเขาบอกว่าประมาณว่าด้วยความที่ไอตัวแพนด้าเนี่ยเขาเป็นฮิปฮอปอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็อันนี้ก็เหมือนเป็นแบบเป็นวิทยุ robot เหมือนสมัยก่อนอะไรเงี้ยที่แบบว่าฮิปฮอปก็จะต้องมีวิทยุติดตัวไปด้วยอะไรเงี้ยเป็นแรงบันดาลใจของเขาซึ่งแบบตรงนี้ขยับได้ด้วยชอบอะน่ารัก ซึ่งนอกเหนือจากนั้นเนี่ยในบูธของเขาก็คือเขาทำ art toy ออกมาแบบเยอะมากคือเรารู้เลยว่าเขาขยันแล้วก็มี passion ในการทำงานมากๆ ต่อไปก็จะเป็นบูธที่มุกชื่นชอบมากๆ คือเราไปติดอยู่ในบูธเนี้ยนานแบบนานมากเลยนะ แล้วเราก็ได้ของเล่นเล็กๆน้อยๆมาทั้งหมด 4 ตัวนี้ ที่บอกว่าเราติดอยู่ในบูธเนี้ยนานมากเพราะว่าเขามีสินค้าโคตรเยอะเขามีสินค้าเยอะมาก คือแบบของที่เขาเอามาขายคือน่าซื้อไปหมดทุกอัน แต่สุดท้ายเราก็ตัดใจมาเราก็ซื้อแค่เหล่านี้นะจ๊ะ คือบูธ Pop Sunday เนี่ยเขาเป็นศิลปินจากประเทศจีนอีกเหมือนกัน ก็คือเขามากันเป็นกลุ่มเป็นแก๊งเลย ซึ่งของต่างๆที่เขาเอามาขายอะส่วนใหญ่จะเป็นสายมูนิดนึง แล้วก็คอนเซปต์ของเขาอันเนี้ยก็คือตลกนิดนึง คือเขามีความฝันว่าอยากจะรวย ของในบูธของเขามันก็เลยส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบมูมูนิดนึง คือเขาเอาต้นไม้ที่เป็นแบบหลายๆคนคงเคยจะเลี้ยงพวกต้นไม้เล็กๆอะไรเงี้ยที่เป็นนำโชคโชคลาภอะไรต่างๆ เขาเอามาทำเป็น art toy อะไรพวกเนี้ยแล้วก็เอามาให้มันแบบดูจับต้องง่ายมากขึ้นเข้าถึงง่ายมากขึ้น ก็มีความ lucky อะไรเบาๆซึ่งนอกจากงานของเขาเองเนี่ยเขาก็ได้มีการ collab กับ Teletubbies แล้วก็มี Tom and Jerry ด้วย แล้วเราก็ได้จัดเทเลทับบี้เหล่านี้มา ซึ่งน้องเป็นโคมไฟ แล้วก็จะบอกว่าราคาดีงามมาก เพราะว่าอันเนี้ยหลายคนอาจจะคิดว่าแบบเฮ้ยรวมกันทั้งหมดเนี้ยต้องแบบต่ำๆต้อง 5,000 แน่เลย แต่เปล่าคือตัวหนึ่งอ่ะมันแค่ 500 บาทถูกมากเหมือนแบบขายมาได้ยังไงราคานี้เราไม่เข้าใจมากแล้วก็รู้สึกว่าศิลปินอ่ะเขา nice มากเขาน่ารักร่าเริงแล้วเรารู้สึกว่าเขามีแบบ passion สูงมากในการทำงานคือผลิตอะไรออกมาแบบเยอะเหลือเกินอ่ะเดี๋ยวเรามาเปิดกันว่าข้างในเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง และนี่ก็คือน้องเทเลทับบี้ทั้งหมดนะที่เราได้มาน่ารักมากคือแบบด้วยความที่น้องมันยุบยุบยวบอย่างเงี้ยอุ้ยเนี่ยคือพอตบตบอ่ะน้องก็จะเปิดไฟขึ้นมา คือรู้สึกว่ามันแบบมันน่ารักแล้วก็คุ้มมากแบบมันเยลลี่เยลลี่อ่ะทุกคน เอาจริงคือมันมีความแบบว่า gummy bear มากเลยนะ เหมือนแบบเหมือนฮาริโบอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือแบบไม่ใช่แค่ตบคือเนี่ยบีบบีบก็ได้ มันก็น้องก็มีความ sensitive อยู่พอสมควร จริงๆเราก็ตีเป็นกองได้นะโลโปชึงตึงตึงโลโปชึงตึงตึงโลโปชึงนี่ก็คือแบบว่าถ้าเราเปิดไฟ ถ้าเราเปิดไฟน้องทั้ง 4 ตัวรวมกันก็จะได้แบบนี้น้องก็จะแบบสว่างไสวน่ารักมาก คิดว่าตอนถ้าเปิดตอนคืนนะคงน่ารักมากๆเลยแบบไว้ในห้องนอนอะไรเงี้ยหลายๆคนน่าจะชอบกัน และนี่ก็คือของเล่นลูกรักทั้งหมดที่เราได้มาจากงาน Wonder Festival นะทุกคนก็คือจะมีประมาณนี้เลยก็ไม่ได้มากแล้วก็ไม่ได้น้อยจนเกินไปไม่ได้เกินงบที่ตั้งเอาไว้ขนาดนั้น จริงๆแล้วอ่ะมีแบบบูธที่เราอยากไปแล้วก็มีของที่เราอยากได้มากกว่านี้อีก แต่ว่าถ้าเกิดว่าให้ซื้อทั้งหมดนั่นต้องขายบ้านขายรถขายทรัพย์สินทุกอย่างเป็นหนี้เป็นสินไปซื้อนะ เราก็เลยได้มาประมาณนี้เป็นตัวที่ก็ชอบแล้วก็เลือกที่จะซื้อมาจากงาน Wonder Festival นะ คิดว่าหลังจากนี้ก็อยากให้ทุกคนไปกันเพราะมันเป็นงานที่แบบไปแล้วสนุกมาก คือเดินแล้วนอกจากเราจะได้ซื้อของอ่ะ ประเด็นคือเราจะได้พูดคุยกับศิลปินด้วย คือความสนุกมันคือตรงนี้เราได้คุยกับเขา เราได้แบบได้รู้แรงบันดาลใจอะไรหลาย ๆ อย่างของเขา แล้วก็เรารู้สึกว่าการคุยกับเขาคือมันทำให้เราแบบบางคนอ่ะ เราอาจจะสนใจผลงานของเขาแค่นิดเดียว แต่ว่าพอได้คุยกับเขามันทำให้เรารู้สึกว่าสนใจในผลงานของเขามากขึ้น แล้วก็อาจจะอยากอุดหนุนเขามากขึ้น แล้วก็ทุกคนก็friendly ทุกคนเลยน่ารักมาก สนุกมาก แนะนำให้ทุกคนไปกันนะจ๊ะปีหน้า ก็ขอจบ EP 1 ของรายการ YOUNG MA TOY แต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็หลังจาก EP นี้เนี่ยเราจะพาทุกคนไปคุยกับใครเที่ยวที่ไหนเปิดอะไรเนี่ย ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมาติดตามชมกันได้ที่ช่อง GO ON G นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่ง กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย